สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมวันนี้ขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นพระสังกัจจายน์ปางนั่งก้อนทองนะครับ แกะด้วยหยกพม่าสีเขียวเข้มนะครับนะครับ น้ำหนักองค์นี้หนักถึง สองร้อยหกสิบสี่กะรัตนะครับ ถือเป็นพระสังกัจจายน์ศิลปะเก่าโบราณจีนที่องค์ใหญ่นะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ องค์นี้เนื้อพิเศษเนื้อกึ่งแก้วนะครับนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับนะครับใสปิ้งเลยนะครับนะครับ ชัดเจนนะครับ เนื้อกึ่งแก้วสวยงามมากนะครับ แล้วเชิญไปนะครับเรียนผู้ชมไม่ต้องไปเลี่ยมเสียเงินนะครับ เรียนผู้ชมเห็นไหมครับ มีรูเจาะหาห่วงใส่หาเชือกร้อยขึ้นคอเสริมบารมีดีนะครับ ให้หยกแนบตัวนะครับ จะได้ให้พลังขึ้นแม่เหล็กนะครับ เข้าร่างกายทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เสริมบารมีดีมากนะครับ องค์นี้สวยงามยิ่งนะครับเรียนผู้ชมนะครับนะครับ เรียนผู้ชมสนใจนะครับ ราคากันเองนะครับ โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ องค์นี้สวยมากนะครับ เนื้อกึ่งแก้วนะครับนะครับ เป็นพระสังกัจจายน์นั่งแท่นทองศิลปะจีนเก่าโบราณนะครับนะครับ และเรียนผู้ชมเมื่อมาชมพระสังกัจจายน์นั่งก้อนทองที่แกะด้วยหยกพม่าองค์นี้นะครับนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปติดตามที่ YouTube ผมมกภูมิแซ่ตั้งได้นะครับเลยเฉพาะคุณผู้ชมชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่านะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังและข้อสำคัญนะครับ ใน YouTube ผมมกภูมิแซ่ตั้งนะครับ มีครบหมดแล้วก็ยังมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับพระปางต่างๆ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่คูเกอร์การันตีไว้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ องค์อลังการมากนะครับเรียนผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับ แล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกและทับทิมสตาร์ ที่ถามคูเกอร์ลงไว้ใหญ่ที่สุดในโลกสองรายการผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า แปดร้อย คลิปนะครับนะครับ และยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมากคุณผู้ชมไปติดตามดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตา แล้วข้อสำคัญนะครับเรียนผู้ชมที่ผมได้เรียนผู้ชมมีผ้าปานต่างๆ ที่แกะด้วยราชายพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ องค์ของผมนะครับ ติดต่อง่ายนะครับ ติดสำหรับมหาเศรษฐีเขาเดินดีฟักเงินลงที่ถูกที่ถูกจังหวะท่านก็ได้เงินนะครับ และแต่ละองค์มูลค่าสูงนะครับ ราคาเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านบรรชุดหลายพันล้านนะครับ ผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เงินมหาศาลแล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จ ผมได้เงินไปต่อยอดสร้างบทคุณผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างบทของผมแล้วได้เงินใช้นะครับ อย่าลืมนะครับ มีโอกาสไม่ควรพลาดไปติดตามที่ YouTube ผมพวกภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ แล้วถูกใจอะไรไม่เข้าใจเลยโทรปรึกษาผมได้ ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับส่วนพระสังใจองค์นี้เห็นไหมครับ ใบหน้ายิ้มสง่างามยิ่งแล้วเนื้อเนื้อหยกพิเศษนะครับกึ่งแก้วหายากมากนะครับเป็นพระเก่าโบราณนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่มีคุณค่านะครับสมบัติผัดกันชมนะครับผมให้เชิญราคากันเองนะครับหาเจ้าของใหม่นะครับสนใจก็โทรมาหาผมได้นะครับสวยงามยิ่งนะครับองค์นี้เนื้อกึ่งแก้วนะครับหาไม่มีแล้วนะครับ เป็นพระ เก่าโบราณนะครับสังใจองค์นี้ศิลปะจีนนะครับ